ในหน้าที่การงาน ขอให้หนูมี แต่ความสุขความเจริญ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้ได้ ได้มา มุ่งมา่ปรารถนา
จ้ะ
ขอให้หนูได้ปลด หลายๆครั้ง เดือนก็สาม สามสิบคันยี่สิบคันก็ยังดีเลย
สาธุ แม่ก็เช่นกันขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกไปนานๆหนูก็รักแม่นะคะ
จ้า
รักเหมือนเดิม
จ้ากับจ้า ใจจ้า
ค่ะ วันแม่เจอกัน
แม่ดีใจ จ้า กินข้าวด้วยนะ
ค่ะ
โอเคจ้า ลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงโชว์รูมแล้วเดี๋ยวโทรหาไม่รู้ว่าถึงกี่โมง
จ้าลูก
ค่ะ
โอเคจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ศูนย์ศูนย์เจ็ด